แต่วันนี้ โลกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ป่าหายไป พืชพันธุ์ต่างๆหายไป สัตว์ต่างๆหายไป ดินเริ่มตายด้านขึ้น น้ำเริ่มปนเปื้อนด้วยสารเคมีมากขึ้น ฉะนั้นวันนี้ทรัพยากรมันน้อยลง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  การแข่งแย่งกันก็จะเริ่มรุนแรงมากขึ้น เพราะ ทรัพยากรมันน้อย ทุกคนต้องการอาหาร ทุกคนต้องการน้ำที่สะอาด ทุกคนต้องการร่มเงาที่เย็นๆ แต่สิ่งเหล่านี้กำลังน้อยลงน้อยลง เพราะพวกเราไม่ได้ใช้มันโดยวิธีการที่ยั่งยืน หรือวิธีการที่ถูกต้อง ฉะนั้น มันก็เลยเกิดวิกฤตขึ้นมา มากมาย น้ำท่วม ทั้งทั้งที่ฝนตกเท่าเดิมก็จะเกิดน้ำท่วมที่รุนแรงขึ้น เพราะเราชอบถมที่มากขึ้น ทำถนนก็ถมที่ สร้างบ้านจัดสรรก็ถมที่ สร้างนั่นสร้างนี่ก็ถมที่ พื้นที่ที่เคยรับน้ำก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลง ฉะนั้นฝนตกเท่าเดิมน้ำจะท่วมสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ถนนหลายสายเริ่มสร้างตัดทุ่งนา ตัดร่องน้ำ ทำให้น้ำไปไหนไม่ได้ น้ำก็จะท่วมบ่อยขึ้น การที่คนจำนวนมากใช้สารเคมีเผาป่าและใช้ยาฆ่าหญ้าจำนวนมาก จะทำให้น้ำ บนดินเนี่ย ไม่มีโอกาสซึมลงใต้ดิน ฝนตกลงมามันจะรีบไหลลงทะเล ไหลลงแม่น้ำไหลลงทะเล ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วม พอน้ำฝนหมดปุ๊บ ก็จะเกิดฝนแล้ง เพราะว่า ดินไม่ได้เก็บน้ำไว้ ฉะนั้นน้ำใต้ดินก็จะลึกลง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 ทุกปี เพราะเราใช้ยาฆ่าหญ้า ทำให้ ดินไม่มีอะไรคลุมไว้ เวลาฝนตกลงมาปุ๊บมันจึงไหลเร็ว นี่คือวิกฤตสาเหตุของวิกฤตที่กำลังถาโถมเข้ามา ทุกวันนี้ ก็เลยทำให้ เรามีชีวิตที่ เหนื่อย ต่อสู้แข่งขันดิ้นรนตลอดเวลา ยิ่งแข่งขันมากเรายิ่งไม่ได้อะไร เพราะว่าสิ่งที่เราแข่งขัน กันเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ไม่ยั่งยืนเป็นวิธีการที่ไม่ฉลาด ของมีจำนวนจำกัด ถ้าเราแย่งกันเอาเนี่ยมันก็จะหายเร็ว หมดเร็ว แต่ถ้าเรามาคุยกันว่าเราจะ ค่อยๆใช้ตามความจำเป็น แล้วก็ให้มันเติบโตทันกับความต้องการของเรา การวางแผนตรงนี้จะทำให้เกิด การมีพออยู่พอกินพอใช้ได้ การคิดอยากจะรวยเนี่ยเป็นวิธีคิดที่ เป็นจริงได้ยากที่สุด หนึ่งล้านคน อาจจะมีไม่ถึงสิบคน หรืออาจจะมีไม่ถึง ห้าคนก็ได้ที่จะรวยได้จริงๆ เพราะอะไร เพราะว่า ทรัพยากรมันน้อยมาก การที่จะมาแย่งกันเนี่ยใครก็อยากจะแย่งใครก็อยากจะแย่ง ฉะนั้น การคิดที่จะรวยเนี่ยจึงเป็นวิธีคิดที่ ผิดพลาด แล้วก็นำไปสู่ความ ล่มสลายได้ง่ายขึ้น ทุกวันนี้ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นว่า ความคิดที่อยากจะรวยเนี่ย กำลังทำลายชีวิตคนมากมายทีเดียว ทำให้คนล่มสลายทำให้คนไปไม่รอด การเตรียมตัว สำหรับ การเผชิญกับวิกฤตต่างๆเนี่ย เราก็ไม่พร้อมเลย นั่นหมายความว่า เราจะเดินเข้าสู่หายนะภัยโดยไม่ได้รู้มาก่อนว่าอะไรรอเราอยู่ข้างหน้า หลายคนไม่เชื่อว่าจะเกิดวิกฤตขึ้น หลายคนไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ หลายคนเชื่อในระบบเศรษฐกิจเชื่อในระบบการเงินเชื่อในระบบการตลาดเชื่อในระบบการเมืองว่ามันจะแก้ปัญหาต่างๆได้ แต่การเชื่อเหล่านั้น อาจจะ ผิดพลาดได้สูงมากตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉะนั้นการเตรียมตัว ที่จะเผชิญกับวิกฤตต่างๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง การเตรียมตัวที่ดีที่สุด คือการสะสมทรัพยากร เพราะว่าทรัพยากรคือสิ่งที่เราจะใช้ให้เรามีชีวิตอยู่ได้ แต่หลายหลายคนยังเข้าใจผิดคิดว่าจะสะสมเงินไว้เพื่อภาวะวิกฤต ซึ่งวันนั้นเงินจะเป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้ มันจะเกิดการเฟ้อเกิดการล่มสลาย เกิดอาการที่เงินไม่มีค่าขึ้นมา วันนั้นแหละที่เราจะรู้สึกเจ็บปวด และก็เตรียมตัวไม่ทัน การเตรียมตัวที่ดีในวันนี้ก็คือ เราจะต้องคิดถึงการลงทุนแบบใหม่ การลงทุนที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มัน เป็นไปได้ยากมาก โอกาสเสี่ยงที่จะล่มสลายนี่สูงมาก ฉะนั้นถ้ามีเงินวันนี้อย่าคิดที่จะเอาไปลงทุนตามวิธีการตามปกติ อย่าเอาไปลงทุนตั้งโรงงานสร้างนั่นสร้างนี่ ซึ่งมันอยู่ได้ยากครับ มีเงินวันนี้อย่าเอาไปซื้อหุ้น อย่าเอาไปซื้อพันธบัตร อย่าเอาไปฝากธนาคาร นั่นคือการลงทุนตามปกติ การเอาเงินไปตั้งโรงงานทำธุรกิจนั่นทำธุรกิจนี่ นั่นคือการลงทุนตามปกติ ซึ่งวันนี้มันจะอยู่ได้ยาก โอกาสรอดมีน้อยเกินไป โอกาสล่มสลายเนี่ยมีสูงมากขึ้น แต่การลงทุนที่ดีที่สุดในวันนี้คือการลงทุนกับทรัพยากร มีเงินวันนี้ให้เอามาซื้อที่ เมื่อเรามีที่ดินแล้วเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำก็คือ หนึ่ง ห้ามใช้สารเคมีเด็ดขาด เพราะสารเคมีคือสิ่งที่จะมาทำลายการพัฒนาดินของเราอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเราได้บทเรียนมาเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ยี่สิบสามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาที่เราใช้เคมีมาดินตายด้านกันทั่วประเทศทั่วโลก แล้วเรายังจะก้มหน้าก้มตาใช้อีกทำไม ฉะนั้นอันแรกก็คือเลิกใช้สารเคมีเด็ดขาด อันที่สองก็คือไม่เผาอะไรในที่ของเรา ใบไม้กิ่งไม้ห้ามเผาเด็ดขาด ฟันถมฟันถมฟันถม ห่มคลุมหรือขนเข้ามามากขึ้น หลังจากนั้นก็ปลูกพืชต่างๆไว้ให้เต็ม มีทั้งป่า มีทั้งผลไม้ มีทั้งผักทั้งหญ้า ให้มีทุกอย่าง แล้วก็มีขุดสระ ฉะนั้นถ้าเราลงทุนที่ทรัพยากรคือมีดิน มีน้ำ มีป่า มีสัตว์ป่า นี่คือความมั่นคง และมันจะมั่นคงมากกว่าเมื่อเรามีเพื่อน มีกลุ่ม มีเครือข่าย หรือมีครอบครัวที่อบอุ่น นี่คือสิ่งที่มั่นคงที่สุดที่เราจะสามารถสร้างได้ ถ้าเราได้เตรียมตัวอย่างนี้แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราไม่เดือดร้อนเสมอ เราจะต้องมีพื้นฐานของเราที่ชัดเจนและมั่นคง ก็คือพื้นฐานของชีวิตเราเนี่ยจะต้องพึ่งตนเองได้ สิ่งที่เราทำให้พึ่งตนเองได้คือดินน้ำป่า ต้นไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารนี่แหละ สัตว์และก็คน ห้าอย่างนี่คือหัวใจสำคัญ ที่จะทำให้เรามีความมั่นคง ถ้าเรามีความมั่นคงในปัจจัยสี่ตรงนี้แล้ว ในปัจจัยที่สำคัญเหล่านี้แล้วเนี่ย อยากจะรวยอยากจะไปทำอะไรก็ไปได้ เราไม่ได้ปฏิเสธความร่ำรวย แต่ความร่ำรวยต้องอยู่บนพื้นฐานของ การมีทรัพยากรที่มั่นคงและพึ่งตนเองได้ การร่ำรวยมีแต่เงินแต่ไม่มีดินที่ดีไม่มีน้ำใช้ไม่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่มีร่มเงาไม่มีชุมชน ที่อบอุ่น ความร่ำรวยเหล่านั้น ก็ไม่มีความหมายอะไรเลย ฉะนั้น การกลับมาคิดถึงการพึ่งตนเอง การใช้ชีวิตแบบพอเพียง เป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมเห็นชัดมากในวันนี้หลายๆคนที่ออกมาใช้ชีวิตอย่างนี้ คนเหล่านี้ไม่รู้สึกกระเทือน กับโควิด สิบเก้า ไม่รู้สึกกระเทือนกับการที่นักการเมืองกำลัง เอาขี้สาดกันอยู่ทุกวัน ไม่รู้สึกกับนักการเมืองกลายเป็นหมาแย่งกระดูก เน่าๆกัน ไม่รู้สึกกระเทือนกับการที่เงินกำลังล่มสลาย ไม่รู้สึกกระเทือนกับหุ้นที่กำลังดิ่งลงเหว เพราะเรามีรากฐานที่มั่นคง การสร้างรากฐานที่มั่นคงเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น สูงสุด ในชีวิตของคนแต่ละคน คนไทยเรามีวัฒนธรรม ที่ยั่งยืนเก่าแก่มายาวนาน และวัฒนธรรมเหล่านั้น ยังติด อยู่ในสมองอยู่ในความคิดของเราอยู่ หลายคน ภูมิปัญญาเหล่านี้ยังไม่ได้สูญหายไปจาก ชีวิตเรา ไม่เหมือนกับอเมริกายุโรปญี่ปุ่น ซึ่งคนรุ่นใหม่จะไม่มีภาพจำเก่าๆถึงการที่คนเคยอยู่ร่วมกันเคยมีอยู่มีกินมีป่าที่อุดมสมบูรณ์มีน้ำที่สะอาดสะอ้าน มีพืชพันธุ์ธัญญาหารหลากหลายให้กิน คนในประเทศที่เจริญแล้ว เขาลืมสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเพราะว่าคนรุ่นใหม่ เติบโตขึ้นมาไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้เลย แต่คนไทย ส่วนมาก ยังมีความจำเหล่านี้อยู่ ฉะนั้น เราจึงมีโอกาสที่จะกลับไปสู่ของเก่าได้ง่ายขึ้น คนที่จะอยู่รอดได้ ในยุคสมัยต่อไปเนี่ย คือคนที่เตรียมตัวพร้อมแล้วเท่านั้น คนที่จะเตรียมตัวได้ง่ายที่สุดคือคนไทย เพราะเรามองเห็นอดีต มองเห็นอนาคต และเราเข้าใจปัจจุบันได้ ฉะนั้นเราจึงมีโอกาสที่จะออกแบบชีวิตใหม่ ออกแบบสังคมใหม่ ออกแบบระบบการมีชีวิตใหม่ ที่ง่ายยั่งยืนและเบาสบายได้ คนหลายๆประเทศกำลังจะล่มสลาย โดยเฉพาะประเทศที่เจริญสูงสุดแล้ว วันนี้หลายๆคนแทบจะกระอักเลือดตาย คนในยุโรปในอเมริกาจำนวนมาก เอาเงินไปซื้อหุ้นไว้ ซื้อพันธบัตรไว้ แล้ววันนี้ไม่สามารถที่จะขายหุ้นได้เลย ทั้งๆที่เงินเยอะมาก ทำมาทั้งชีวิต แล้วมันล่มสลายลงภายในวูบเดียว ไม่กี่อาทิตย์เท่านั้นเลย หุ้นดิ่งลงสู่พื้น เงินที่เขาสะสมมาทั้งชีวิต เอาไปฝากไว้กับระบบการเงินหลักก็คือหุ้นหรือพันธบัตร แล้ววันนี้เขาไม่มีเงินแม้แต่จะซื้ออะไรกิน เพราะว่าขายหุ้นก็ไม่ได้ เพราะราคามันต่ำมาก นี่คือผลกระทบจากการพึ่งพาระบบเงิน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันจะกระเทือนไปทั้งหมดเลย ชีวิตมันจึงอ่อนไหวมาก ถ้าเกิดสงครามขึ้นมันก็แย่ เงินก็จะหมดความหมายไปเหมือนกัน ฉะนั้นการมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมีดินมีน้ำเนี่ย มันจึงเป็นการลงทุนที่มั่นคงที่สุด ง่ายที่สุด ทุกคนทำได้ ในสภาวะเช่นนี้ มันบอกเราชัดเจนว่าระบบเงินกำลังจะล่มสลายลง เราควรจะเตรียมตัวได้แล้ว เตรียมตัวที่จะสร้างรากของตัวเองให้มั่นคง เตรียมตัวที่จะสร้างความมั่นคงสร้างทรัพยากรเพื่อรองรับกับวิกฤตที่จะเกิดขึ้น มีไม่กี่ประเทศที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายๆเหมือนคนไทย คนไทยจึงถือว่าโชคดีอันดับหนึ่งของโลกตรงนี้ อย่าวิ่งตามความร่ำรวยอีกต่อไป ให้มาสร้างทรัพยากร ง่ายกว่า สนุกกว่า เตรียมตัวให้ดีวันนี้ แล้วเราจะไม่เจ็บปวด แล้วเราจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนตลอดไป